สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
A and N Channel ครับทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาอัลตร้าซาวด์สี่มิติกันเพื่อจะเห็นหน้าลูกเป็นครั้งแรกครับผมก็ปกติก็คุณหมอก็อัลตร้าซาวด์ให้ตอนไปฝากครรภ์นะครับวันนี้เนื่องด้วยวันเกิดของผมด้วยครับผม สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็วันนี้นะครับของขวัญชิ้นพิเศษของผมก็คือการที่จะได้เห็นหน้าเจ้าตัวเล็กผ่านเครื่องอัลตร้าซาวด์สี่มิตินะครับผมก็วันนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะยอมให้เราดูหรือเปล่านะครับ เราต้องลุ้นกันนะครับทุกคน ซึ่งเราจะไปคลินิกแพทย์หญิงธัญธรนะครับ ซึ่งไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนของเมืองขอนแก่นนะครับ เราก็ search ค้นหาตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะไปตามหาคลินิกคุณหมอกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนของเมืองขอนแก่น เขาบอกว่าอยู่ถนนอ่ามะลิวันนะครับ เส้นไปมุ่งหน้าไปชุมแพนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายก่อนถึงสี่แยกรอแปดนะครับ ผมค่ายรอแปดเนาะ เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นนะบรรยากาศในการอัลตร้าซาวด์น้องน่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับ เผื่อเพราะคุณพ่อคุณแม่นะครับ มือใหม่อยากจะทำเหมือนพวกเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศครับ
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness.
ตอนนี้เรากำลังตามหาคลินิกกันอยู่นะครับ มาแบบไม่รู้ว่าคลินิกอยู่ไหน อันนี้เส้นจะไปถนนถนนมะลิวัลย์นะครับ เส้นไปชุมแพครับทางไปชุมแพครับ คิดว่าน่าจะอยู่ตึกแถวด้านหน้าเลย เราต้องเราต้องชิดเราต้องชิดซ้ายเข้าหน่อย เพราะว่ามันมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนี่แหละก่อนเข้าไปแรก
Everything I do so instinctive and so passionate.
น่าจะอยู่บริเวณนี้เลย ครับ
Every word I move so descriptive like an adjective.
คลินิกอะไรนะแม่
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
แพทย์หญิงธัญธรเหรอ
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast.
คลินิกอะไร นั่นน่ะ
I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
มันไม่มี ที่จอดอ่ะ อ้าวด้วย
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
เจอแล้วครับทุกคนคลินิกแพทย์ หญิงธัญธร
Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell.
อืมโอเค มีเท้ามาด้วย
มือปากลูก
มือหรือเท้านะ
ส่งไง เรา
ใช้ได้นะมึงเลย อ่ะยิ้มสวยๆสิลูกยิ้มสวยๆสิคะ ยิ้มสวยๆสิ ยิ้มสวยๆสิ ยิ้มสวยๆสิลูก
สงสัยจะง่วงนอนจริง
น่าจะง่วงแล้ว <laughs> เดินทั้งวันเลยวันนี้
ๆ
หนูบ่นบ่นแล้วคะ ทำหน้าสวยๆสิลูกให้คุณหมอถ่ายรูปดีๆหน่อยเร็ว
อยาก
สวยๆสวยๆลูกสวยๆเร็ว จะได้ถ่ายรูปสวยๆนะเอามือมาอีกแล้ว
ข้าว เป็นนิ้วเลยเป็นลำนิ้วเลย
หญิงน้อย
ค่ะ
แล้วผมพวกเราก็ได้พบคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ ถ่ายรูปอัลตร้าซาวด์นะครับอัลตร้าซาวด์แล้วก็ถ่ายรูปของลูกสาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นางไม่ค่อยยอมให้ถ่ายเท่าไหร่อาจจะเหนื่อยเนาะแต่ได้ภาพมาแบบ ก็ แน่ นี่ครับ เหมือนพ่อไหม หน้าตา นะครับผม ก็เออคือเดี๋ยวคุณหมอจะส่งเป็นคลิปวิดีโอให้อีกทีหนึ่งก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ลูกสาวนะครับ อายุครรภ์
ดิ้นดึบดับดึบดับอยู่
ตอนนี้ดิ้นเหรอแม่
ดิ้น
ตอนตอนที่อยู่กับคุณหมอไม่ยอมดิ้นเลย ยี่สิบเก้าสัปดาห์หกวันนะครับ ก็คือนี่เลย ได้ภาพที่ดีที่สุดก็ประมาณนี้ครับทุกคน สำหรับวันนี้พวกเราก็อ่า พานะครับว่าที่คุณพ่อคุณแม่นะครับเผื่ออยากมาอัลตราซาวด์นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับคลินิกคุณหมอธัญธรนะครับ ก็อยู่ เส้นทางนะครับ ถนนมะลิวัลย์นะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้าไปชุมแพนะครับ ผมอยู่ซ้ายมือก่อนถึงสี่แยกค่ายรอแปดนะครับ นี่นะครับ เห็นหรือเปล่า
หมอธัญ
อาจจะไม่เห็น
ธร
คลินิกสูตินารีเวชหมอธัญธัญธรนะครับ ฝากครรภ์อัลตราซาวด์โรคทางนารีเวชขอนแก่นนะครับ ก็สามารถค้นใน Facebook ได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มาอัลตราซาวด์สี่มิตินะครับ ในวันนี้เนื่องในวันเกิดของผมนะครับ ผมครบรอบปีนี้สามสิบสี่ สามสิบสี่ ปีนะครับ ผมได้ลูกสาวมาหนึ่งนะครับ เมียอีกหนึ่งนะครับ <laughs> โอเค อ่ะวันนี้นะครับถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง A N N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายคร
บ๊ายบายัค่ะ
บ